รีวิวแว่น 2 ชั้นรุ่น ไวเปอร์ ครับ รุ่น ไวเปอร์ ตัวนี้นะเป็นเลนส์2ชั้นที่สามารถมองทั้งไกลได้แล้วก็ใกล้ได้อยู่ในแว่นตัวเดียวกันครับส่วนบนจะเป็นส่วนมองไกลแล้วก็ส่วนล่างจะเป็นส่วนมองใกล้ครับผมมาพร้อมกับตัวกรอบรุ่น Light Knot ครับบอกเลยว่าตอนนี้น้ำหนักตัวกรอบเบามากๆเลยเหมือน AC บรินเลยครับตัวกรอบจะเป็นแบบไร้น็อตไม่มีสกรูไม่มีน็อตไม่ต้องกลัวน็อตหลุดไม่ต้องกลัวน็อตหายด้วยนะครับแล้วก็ตัวแป้นเป็นแป้นแบบซิลิโคนครับผมสามารถสวมใส่ได้โดยที่ไม่กดดังไม่กดจมูกเลยครับ เลนส์2ชั้นตอนนี้นะครับจะเป็น multi-coat นะครับเป็นเลนส์ที่ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัดแสงจอคอมได้ตัดแสงหน้าจอมือถือได้ครับใครที่เล่นโทรศัพท์บ่อยๆนะครับแนะนำตอนนี้เลยตัดแสงหน้าจอได้ดีมากๆครับหรือว่าใส่ขับรถออกกลางแดดอยู่กลางแจ้งก็ได้ครับผมเมื่อเจอแสงแดดเลนส์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto เลนส์ให้ด้วยครับอยู่ในร่มอยู่ในบ้านเลนส์จะเป็นสีใสปกติ แต่ถ้าเจอแสงแดดนะครับเจอแสง UV นะครับเลนส์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสีป้องกัน UV 400 เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ตาแพ้แสงอยู่ในร่มด้วยออกกลางแดดด้วย ใส่ได้ทั้งกลางวันแล้วก็ใส่ได้ทั้งกลางคืนครับผมสำหรับรุ่นนี้นะมีค่าสายตาตั้งแต่สายตา00ปกตินะครับจนถึงสายตายาวบวก 300 เลยคุณลูกค้าท่านไหนนะครับเมื่อเริ่มอายุ 40 ปีหรือว่า 40 ปีขึ้นไปนะครับมองไกลยังชัดเจนอยู่แต่มีปัญหามองใกล้นะครับเช่นอ่านหนังสือไม่ชัดเล่นโทรศัพท์ไม่ชัดนะคุณลูกค้าครับสามารถแจ้งอายุได้เลยครับเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปเช็คค่าสายตาคร่าวๆให้รับรองใส่แล้วชัดเจนกว่าตาเปล่าแน่นอนครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะครับมีหน้าร้านให้ใช้บริการกันด้วยใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาเลือกกรอบเข้ามาวัดค่าสายตาที่หน้าร้านกันได้เลยครับประกอบแว่นรอรับได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาหน้าร้าน สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างนะผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างเลยครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับคุ้มสุดๆเลยจากปกติราคา 3,990 บาทครับใครกดสั่งซื้อตอนนี้ได้เลนส์2ชั้นเปลี่ยนสีออโต้ไปนะครับในราคา 990 บาท แถมกล่องแถมผ้าครบชุดนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจรีบๆกดสั่งซื้อมาด่วนๆนะ